ยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งเลย บางคนมีทุกอย่างพร้อม แต่บางคนต้องเริ่มจากศูนย์หรือจากติดลบ ไม่มีทุน ไม่มีเส้น ไม่มีใครสนับสนุน มีแค่แรงกาย แรงใจ และความหวัง หลายคนยิ้มทั้งที่ในใจร้องไห้ หลายคนแบกหนี้ทั้งครอบครัวไว้บนบ่า แต่ยังต้องเดิน ต้องยืนให้ได้ด้วยขาของตัวเอง จะมีบางวันที่เหนื่อยจนอยากหายไป วันที่รู้สึกไร้ค่าจนไม่อยากลุกจากเตียง วันที่ต้องปลอบใจตัวเองว่ามันต้องดีขึ้นสิวะ จำไว้นะ เราต้องทำเพื่อตัวเอง เพื่อคนข้างหลังที่รออยู่ ถึงจะเจ็บ จะร้องไห้ จะเหนื่อยแค่ไหนก็อย่าหยุด เพราะไม่มีใครยืนแทนเราได้ ไม่มีใครสู้แทนเรา สำเร็จแทนเราได้ แล้ววันหนึ่ง ถ้ามองย้อนกลับไป เราจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ที่ไม่ยอมหยุด ไม่ยอมล้ม และยังยืนได้ด้วยขาของตัวเอง